แล้วก็มันคันแค้วเนอะ <laughs> เอ้าว่ากันต่อไปครับ คราวนี้ครับเป็นข่าวของรัสเซียกับประเทศลาวครับ เขาบอกรัสเซียมอบโดรนแล้วก็อุปกรณ์แผนที่ให้กองทัพลาวครับ โดยเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ ที่โรงงานแผนที่ของกองทัพประชาชนลาวครับ มีพิธีส่งมอบอุปกรณ์สำรวจแล้วก็ทำแผนที่จากกองทัพรัสเซียให้กับกรมแผนที่กองบัญชาการใหญ่กองทัพประชาชนลาวของลาวนะครับนะ เขมอนไม่ได้นะครับ ของลาวของลาวเขานะครับนะโดยการจัดส่งมอบพิธีจัดขึ้นนะโดยท่านพันเอกซาลูฟคอฟอเล็กเซ อารายาวอฟนะอาอาอายาอายาโควิชนะโอ้โหภาษากันอ่านยากนะ <laughs> รัสเซียขอขอประทานอภัยเอาสรุปว่าแกเป็นหัวหน้ากรมประกันอาวุธแล้วก็อะไหล่กรมแผนที่กองบัญชาการใหญ่กองทัพรัสเซียนะฮะพร้อมด้วยคณะนะแล้วก็รับมอบโดยท่านพันพันเอกสมพศพีลานะครับหัวหน้ากรมแผนที่กองบัญชาการใหญ่กองทัพประชาชนลาวพร้อมคณะนะโดยอุปกรณ์ที่รัสเซียเขาให้ลาวเนี่ยนะครับก็คือโดรนถ่ายภาพทางอากาศหกชุดนะครับแบบปีกตรึงนะสองชุดแล้วก็แบบขึ้นลงแนวดิ่งนะสี่ชุดชุดอุปกรณ์แผนที่หนึ่งชุดคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหนึ่งอ่าสามชุดแล็ปท็อปหนึ่งเครื่องนะเครื่องพิมพ์แผนที่นะ footage หนึ่งเครื่องนะแล้วก็โปรเจคเตอร์หนึ่งเครื่องกล้องสำรวจนะครับนะ ที เอส ศูนย์ เจ็ด อาร์ ห้าร้อย เอส หนึ่งตัวนะครับแล้วก็กล้องวัด อาร์ ที เค สี่ตัวครับนะโดยท่านพันเอกสมพศของทางสปปลาวเนี่ยก็กล่าวขอบอกขอบใจท่าน คณะมาจากรัสเซียนะครับที่มอบอุปกรณ์ครั้งนี้ให้กับกองบัญชาการใหญ่ของลาวนะฮะแล้วก็ให้คำมั่นครับว่าจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในภารกิจครับโดยความร่วมมือของลาวกับรัสเซียนะการส่งมอบครั้งนี้เนี่ยมันสะท้อนถึงความสำคัญนะฮะ ความสัมพันธ์ของลาวแล้วก็ของรัสเซียนะซึ่งเขาก็มีความ แนบแน่นกันมานานแล้วนะโดยเฉพาะในด้านการสำรวจภูมิภาคประเทศการทำแผนที่แล้วก็การเก็บข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์เด้อขอบอกขอบใจ
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะก็จะมีไมค์เดียวนะส่วน เจ สิบสอง ก็จะมีสองไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะหนึ่งระดับสองระดับสามระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล แอคโคไหมนะ แอคโคเลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ รวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะ แล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆ สนใจติดต่อเลยนะครับ